เธอมาไปไหนเธอหิวข้าวได้ยัง เธอน่ารักจังเลย
เฮ้ยงูสุกัสคุยกับงู
สุกัสอยู่ไหนเนี่ยหายไปตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ย
สุกัสคุยกับงูสุกัสคุยกับงู
หนีอะไรมา ก็ยังไม่ดู เอ้า สุกัส สุกัสทำอะไรเนี่ย
หนูคุยกับงูอยู่ค่ะ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ไม่หนูจะคุยกับเพื่อน
ถ้าลูกไม่ฟังแม่แม่จะไม่ให้ออกมาเล่นข้างนอกอีกแล้วนะ
ก็ได้ค่ะ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยเข้าบ้าน ไปค่ะเข้าบ้านได้แล้ว น้องสุกัส นี่ หนูฟังแม่นะลูกที่หลังอ่ะอย่าไปคุยกับงูข้างนอกนะ มันอันตรายนะรู้ไหมแล้วที่สำคัญคือไม่มีเด็กคนไหนอ่ะเขาคุยกับงูกันหรอกนะลูก
ถ้าเป็นคุณแม่กับหนูคุยได้แล้วคะ
ก็แม่ของเจ้าเป็นเจ้าแม่นาคียังไงล่ะ ครั้งหนึ่ง แม่ของเจ้าเคยพบเจอกับความทุกข์ทน เพราะคนอื่นจับได้ว่าคุยกับงู
เจ้างูน้อย หมู่ฮัก เจ้าฮู้บ่มีแต่คนรังแกข้อย
จนกระทั่งทุกอย่างมันจบลง แม่ของแกก็ตั้งใจจะหนีจากโลกนี้ไปซะ แต่แม่แกโดนถีบออกมาจากปราสาท จนต้องกลับมาเป็นมนุษย์เช่นเดิมยังไงล่ะ <laughs>
แหมจะเล่าทั้งทีอ่ะก็เอาให้มันน่าเชื่อถือหน่อยสิพี่งู ดึงลิ้นขาดเลย
เอานะ ขำๆ
เอาเป็นว่าที่หลังอ่ะหนูห้ามไปคุยกับงูข้างนอกอีกนะลูก มันบ่ดีเด้อจ้าหืมมันบ่ดีมันอันตรายเด้อ
พ่อพ่อสุกัสคุยกับงู
ฮะ สุกัสคุยกับปู
งูพ่อ
งู งูอะไรอ่ะไม่พิษไหม
ไม่ครับน้องก็อุ้มอยู่ปกติ
มันมีลายไหมสีอะสีอะไร
สีดำๆครับพ่อ
สีดำดำด้านหรือดำเงา
ดำเงา
หัวมันแบบโตๆไหมหรือมันแบบแผ่แม่แบ้ไหม
ไม่รู้พ่อตัวมันไม่ใหญ่มาก
น่าจะงูเห่าแต่ไม่กัด
พ่อจะไปสนใจงูทำไมซูกัสคุยกับงูได้นะไม่แปลกเหรอ
ฮะสุกัสคุยกับงูได้ด้วยเหรอ
ก็บอกไปตั้งแต่ที่แรกแล้ว
เฮ้ยไม่ได้การแล้ว หรือมันจะนินทาเรา ไม่น่าใช่หรือมันชวนกันไปเที่ยว ไม่ได้การแล้วต้องไปจัดการแล้ว
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
ใครมากดออดบ้านตั้งแต่เช้าเนี่ย
ออกมาคุยกันหน่อยสิ
มีอะไร
เมื่อกี้ลูกชายข้าเห็นลูกเองอ่ะคุยกับงู
เป็นไปไม่ได้หรอก
ข้ามีเรื่องต้องเคลียร์
เคลียร์อะไรมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่รู้แหละลูกเองอ่ะคุยกับงูบอกข้ามันนะว่าลูกเองอ่ะ คุยเรื่องอะไรกัน อ๋อหรือนินทาบ้านข้า
เออ คือ
ยังไงยังไง
คือซูกัสกับงูอ่ะเขาคุยกันเรื่องที่โดนฉันน่ะดุ แล้วแค่น้องซูกัสก็คงอยากจะหาใครคุยด้วยสักคนแหละมั้ง
เออแล้วไปแล้วไป แต่อย่าให้รู้นะว่าลูกเองอ่ะจับกลุ่มคุยกับงูนินทาบ้านข้า
เฮ้ย เดินกระเพกมันโดนงูกัดมาปะเนี่ย
ทำไมแกล้งกันแบบนี้
อะไรใครแกล้งล้มเองนี่หว่า
เออล้มเองยังจะมาโทษคนอื่นอีก
เป็นผู้ชายภาษาอะไรอยากแกล้งผู้หญิงยังไม่ยอมรับผิดอีก
ปากดีนักนะเอานี่ไป
หยุดนะ
ใครเนี่ย
ใครวะ
เฮ้ย
กัดไปไหนอีกแล้วเนี่ยสุกัส วิ่งหนีอะไรกันเนี่ย สุกัส
หืมลูกคำแก้วมันเป็นงูเหรอ ดี อย่างนั้นจับลูกมันไปทำพิธีก็ได้
มานี่น้องสุกัสอย่ามาดื้อกับแม่นะ สุกัสฟังแม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าห้ามใช้พลัง
ก็มีคนกวนแกล้ง
ต่อไปเนี้ยแม่จะไม่ให้สุกัสออกไปเล่นข้างนอกที่ไหนอีกแล้วนะ รู้ไหมถ้าพูดไม่ฟังอ่ะ
คำแก้ว ใจเย็นๆสิสุกัสก็ทำถูกแล้วนี่ ช่วยคนที่อ่อนแอกว่านะ
นี่พี่งูไม่ต้องมาให้ท้ายหลานเลยนะถ้ามีข่าวน้องสุกัสใช้พลังออกไปเนี่ยทีนี้แหละเป็นเรื่องแน่ๆเลย
มันก็จริงนะ เฮ้ย อืม
หนูน่ารักจังเลยกินข้าวหรือยัง
อยู่นี่นี่เอง อาจารย์บอกใช้นี่แล้วจะเห็นร่างจริง เสร็จกู ใช่ด้วย อืมอันนี้เลย ได้ตัวสักที ได้ตัวแล้ว ไอ
สุกัส สุกัสอยู่ไหนลูก น้องสุกัส ไปไหนอีกแล้วเด็กคนนี้ ดื้อจริงๆ เฮ้ย สุกัส น้องสุกัส เด็กคนนี้ไปไหนเนี่ย ไปไหนไม่เคยจะบอกเลย สุกัส สุกัสอยู่ไหนเออน้องหนูเห็นน้องสุกัสไหมลูก ไม่เห็นนะคะ เอาเหรอโอเคโอเคขอบคุณมากนะ สุกัสไปไหนเนี่ยสุกัส น้องสุกัส สุกัสลูกสุกัส โอ้ยที่นี่ก็ไม่มี หรือว่าน้องสุกัสโดนจับตัวไปจริงๆอ่ะ โอ้ยทำไงเนี่ย ไม่นะไม่เป็นอย่างนี้จนได้ สุกัส